สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน pope ธนวรรธน์ประกาศตามหาแฟนคนแรกโสด สามสิบเก้า ปีไม่เคยมีเจ้าของ เป็นหนุ่มโสดในฝันของสาวๆหลายคนที่ยังไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนสักทีสำหรับพระเอกหนุ่ม pope ธนวรรธน์ วรรธนะภูติที่ล่าสุดภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสสองเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์พิเศษกับสื่อมวลชนพร้อมเปิดเผยถึงสถานะหัวใจว่ายังว่างอยู่เหมือนเดิมและตนก็ไม่เคยเชื่อเรื่องบุพเพสันนิวาสหรือว่าพรหมลิขิตถามว่าเชื่อในเรื่องของบุพเพสันนิวาสมีจริงไหมเจ้าตัวหัวเราะพร้อมบอกว่าผมว่าของแบบนี้เป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้มันก็เป็นความคิดของเราบางคนก็ไม่เชื่อบางคนก็เชื่อผมก็ตอบไม่ได้จริงๆนะผมเฉยๆกับเรื่องนี้มากเลยแต่ผมว่ามันก็คงทำมาด้วยกันแหละที่เราจะเจอใครสักคนและต้องใช้ชีวิตร่วมกันผมว่าต้องทำมาร่วมกันไม่ว่าชาติไหนก็ตามแต่บุพเพสันนิวาสอย่างในหนังก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงสำหรับเรื่องสถานะหัวใจกับเบลล่าเจ้าตัวเผยว่าขอบคุณแฟนคลับทั้งโป๊ปและเบลด้วยครับพอโสดทั้งคู่กระแสเชียร์ยิ่งมากขึ้นก็ไม่ค่อยเห็นนะไม่จริงหรอกเคยเห็นแต่ว่าอยากให้มีงานกับเบลอีกแต่เชียร์ให้จีบกันไม่มีนะเพราะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นพี่น้องกันไม่รู้สิสนิทกันจนเป็นเหมือนน้องสาวแล้วก็เลยไม่รู้ว่ายังไงต่อหมายถึงว่าไปต่อแบบนั้นมันไม่ได้เหมือนเบลเขาก็ทำงานกับผมมานาน หกเจ็ด ปีนะตั้งแต่ถ่ายบุพเพตอนแรกเลยก็เลยไม่ได้คิดถึงตรงนั้นก็เลยคุยกันไลน์หรือโทรศัพท์หรือเจอกันที่กองก็เหมือนพี่คุยกับน้องเริ่มชินกับความโสดแล้วเริ่มชินแล้วเมื่อก่อนก็ยังมีสาวๆเข้ามาบ้างนะอยู่กับเพื่อนเตะบอลฟิตเนสตีกอล์ฟอย่างเดียวเลยก็ยังคุยกับรุ่นน้องเลยว่าหาแฟนให้หน่อยแต่ก็พูดเล่นๆกันแหละเพราะเราเหงาไงสุดท้ายน้องก็ไม่หาให้คือแฟนน่ะมีก็ได้แต่ถ้าไม่มีผมก็อยู่คนเดียวได้มันชินแล้วใช้ชีวิตแบบนี้มานานหลายปีสเปคไม่มีหรอกก็ชอบผู้หญิงสวยน่ารักปกติของผู้ชายทั่วไปแหละเบลก็ตรงเบลก็เป็นผู้หญิงสวยแต่เราทำงานกันแล้วค่อนข้างจะสนิทกันและเห็นกันหลายๆด้านหลายๆมุมแล้วมันกลายเป็นความผูกพันคบกันแบบเพื่อนผมก็มองเบล feel นั้นตอนที่ยังไม่ได้ทำงานกันต่อเนื่องก็มองว่าเขาสวยมากแต่พอเราได้ทำงานกันเรื่อยๆกลายเป็นน้องสาวมากกว่าผมไม่เคยคิดเรื่องแต่งงานคืออายุมันน้อยอยู่ยังมีเวลาอีกนานครับรอขึ้นเลขสามก่อนค่อยคิดไม่ใช่หรอกเอาจริงๆผมเข้าใจว่าเราโตแล้วผ่านประสบการณ์อะไรมาเยอะคือถ้าเราเจอคนนั้นเราก็มีได้ก็พร้อมที่จะอยู่กับเขาแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะมันชินแล้วเท่านั้นเองแต่ถ้าวันหนึ่งเจอคนคนนั้นก็คงใช่ครับผมว่าผู้ชายอายุยี่สิบปล ลายๆอย่างผมเขาก็คิดแบบนี้แหละเหมือนบางทีเขาอาจจะเจอใครแล้วก็เลิกมันก็อาจจะเหนื่อยหน่ายก็ได้คือมันยังไม่เจอคนที่คบแล้วทุกอย่างมันลงตัวก็อยู่คนเดียวได้นี่หว่าผมก็เลยคิดว่าน่าจะมีคนที่คิดอย่างผมในปัจจุบันเยอะอยู่เหมือนกันในเมื่อเราทำงานอยู่คนเดียวได้ก็อยู่ไปถ้าเจอคนที่ทำให้เราสบายใจก็อยู่แต่ถ้าไม่สบายใจก็เลิกธรรมดาผมไม่อยากแต่งงานนะอยากอยู่เป็นเพื่อนไปเรื่อยๆมากกว่าแต่ก็ไม่รู้ถ้าอนาคตจะแต่งก็ได้หรืออาจจะอยู่คนเดียวแบบนี้จนแก่ก็ได้ผมชอบคบเงียบๆผมเป็นคนแบบนั้นยิ่งเรื่องลูกผมไม่ได้อยากมีลูกครับต่อให้แต่งก็จะไม่มีลูกครับไม่ได้ตั้งไว้หรอกคือคิดว่าการมีลูกก็อาจจะไม่ใช่สิ่งสูงสุดในชีวิตเรียกว่าเจ้าตัวนั้นได้ครองโสดมาจนถึงอายุ สามสิบเก้า ปีแล้วไม่รู้ว่าในอนาคตบ้านใหม่ที่หนุ่มโป๊ปเพิ่งสร้างนั้นจะเป็นว่าที่เรือนหอไว้รอต้อนรับภรรยาคนแรกในชีวิตหรือเปล่ารอลุ้นกันต่อไปครับ
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์
ขอบคุณครับ